อ่ะวันนี้จะทำคลิปขึ้นมานะครับ จะเรียกว่าคลิปปลอบใจก็ได้ทำขึ้นมาสื่อสารกับคนที่ยังไม่ผ่านกพภาคกนะครับ คุณจะได้รู้ว่าเราต้องทำตัวอย่างไร อันนี้คือหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องรู้และหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านกพนะฮะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรไปสอบแล้วพลาด หรือยังไม่เคยไปสอบเลย ดูอย่างนี้ก่อนจริง ๆ แล้วผมจะบอกว่าคุณไม่ได้อยากจะสอบผ่านกพหรอกคุณแค่อยากเป็นข้าราชการ ทีนี้หนทางของการจะมาถึงไอ้ตรงชมพูชมพูนี้ได้อะแน่นอนมันก็ จำเป็นจะต้องสอบผ่านภาคกกพถูกไหมนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่หนทางเดียวดูอย่างนี้ สมมุติว่าคุณเข้าประตูนี้ประตูสู่ราชการนะครับ เข้าประตูนี้มาคือประตูที่เรียกว่าใหญ่ที่สุด คือประตูของสำนักงานกพสำนักงานกพจะส่งคุณไปที่ไหน ถ้าคุณสอบผ่านจนทะลุปูโป่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คือคุณไปอยู่ตามกระทรวงทบวงแล้วก็กรมต่างๆนะครับ พวกนี้เขาจะสังกัดสำนัก ไม่สังกัดสำนักงานกพหรอกแต่จะอยู่ใน โครงสร้างเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าการจัดหาของสำนักงานกพนะครับ ทีนี้ เราก็สอบภาคกพอผ่านภาคกปุ๊บก็ไปสอบภาคขอภาคกจะเป็นวิชาความรู้พื้นฐานถูกไหมเลขภาษาไทยอังกฤษแล้วก็กฎหมายพื้นฐานพอภาคขอมันจะลงเป็นเฉพาะตำแหน่งคุณ จะสอบอะไรอ่ะตำแหน่งเจ้าหน้าที่พัสดุก็ต้องรู้เรื่องเจาะจงเฉพาะพัสดุ นะบริหารงานบุคคลก็ต้องรู้เรื่องบริหารงานบุคคลจัดการงานทั่วไปก็ต้องรู้เรื่องการบริหารจัดการงานทั่วไป พอภาคขอเสร็จก็ภาคคอภาคคอเสร็จปุ๊บก็ขึ้นบัญชีรอบรรจุได้เป็นข้าราชการ ทีนี้ ข้อสอบกพแม่งยากจังเว้ยโอ้โหยิ่งปีนี้สอบตกเยอะเป็นประวัติการณ์ใครตกปีนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคุณคือคนส่วนใหญ่นะครับอย่างน้อยกูก็ตก ถ้าป้าข้างบ้านถามก็บอกอย่างน้อยกูก็ตกรุ่นที่คนเขาตกกันเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วป้าหนูหนูไม่คู่ควรให้ป้ามาเหยียดหยามหรอกนะบอกไปอย่างนี้ นะฮะทีนี้ โอ้บางคนก็มัวมาเครียดมัวมาเสียใจกับการที่ไม่ผ่านภาคกอ ลืมไปว่าประตูที่เข้าสู่ข้าราชการมันไม่ได้มีทางเดียวเว้ยมันมีอันนี้อีกท้องถิ่นเขาก็ลือกันว่าใกล้จะเปิดผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะก็ตามข่าวให้อยู่สมมุติว่าคุณเข้าประตูท้องถิ่นบ้างฟืบ ข้อดีของท้องถิ่นเนี่ยภาคกภาคขอมันสอบเวลาเดียวกัน นะครับที่ผ่านมาสอบวันเดียวกันนะฮะ ถ้าเขาจะปานีหน่อยก็อาจจะเสาร์กับอาทิตย์อะไรแบบนี้แต่จะสอบในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันคือกพเนี่ยคุณผ่านภาคกบางทีรอต้องนานกว่าตำแหน่งที่คุณเล็งไว้จะเปิดแล้วค่อยมาสอบภาคขอแต่ถ้าท้องถิ่นเนี่ยภาคกภาคขอมันตุ้มวันเดียวเลยจบเลยเหนื่อยรวดเดียวแล้วถ้าผ่านก็ไปภาคคอปุ้มขึ้นบัญชีบรรจุเลย เพราะฉะนั้นสัจธรรมที่เกิดขึ้นในวงการของคนสอบกพครับน้องดูอย่างนี้ครับบางทีอีฉลาดผมเรียกว่าอีฉลาดและการสอบผ่านภาคกก่อน นะครับแล้วก็ตอนย้อนตะตอนย้อนแต่อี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 ฉลาดน้อยกว่าคนนี้แล้วกันเออเสียใจร้องไห้อยู่ประมาณเจ็ดวันหลังจากนั้นพอท้องถิ่นเปิดปุ๊บปาดน้ำตามาสอบท้องถิ่นสอบผ่านภาคกภาคขอภาคคอได้บรรจุอีฉลาดยังไม่ได้ไปสอบภาคขอเลยจ้าอีฉลาด สัจธรรมของวงการราชการเป็นแบบนี้ประตูมันไม่ได้เข้าทางเดียวครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้น้องผิดพลาดผิดหวังก็คือไม่ได้ไปต่อในภาคก เรื่องเล็กก็คือน้องก็หาประตูอื่นเข้าสมมติตกท้องถิ่นอีกต้องร้องไห้ไหมคือจะร้องก็ได้ผมก็ไม่ฝืนธรรมชาติมนุษย์เนาะตอนผมสอบผมตกหกครั้งนะครับ สอบราชการภาคกทั้งหมดเนี่ยของทุกตระกูลเนี่ยตกหกครั้ง ก็เสียใจผมเข้าใจผมไม่ได้คนฉลาดผมไม่ได้อีฉลาดนะครับมันก็ต้องมีร้องไห้กันบ้างแต่ปาดน้ำตาอ่ะองค์กรอื่นๆก็มีเปิดนะครับองค์กรที่เปิดบ่อยๆอย่างเช่นอัยการนะฮะศาลยุติธรรมหรือว่าพวกคุณครูผมเรียกว่าเป็นประตูบานที่สามแล้วกันองค์กรอื่นๆบางทีเขาเปิดเนี่ยเขาก็จะเปิดแบบมีสอบภาคกอด้วยนะคุณก็มาสมัครสอบภาคกอ นะฮะ พอสอบภาคกอผ่านก็ไปภาคขอของเขาตำแหน่งเฉพาะทางของเขาภาคคอก็ได้เป็นข้าราชการเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่ข้าราชการพลเรือนนะอาจจะเป็นข้าราชการท้องถิ่นอาจจะเป็นข้าราชการขององค์กรอิสระแต่มันก็คือข้าราชการเหมือนกันเข้าใจไหมนะกฎหมายมันอาจจะคนละฉบับแต่สิทธิประโยชน์ศักดิ์ศรีหน้าที่อะไรต่างๆเหมือนกันทุกประการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่สมหวังไอ้ภาคกกพนะ มันมีประตูบานอื่นให้คุณเข้าอีกรีบปาดน้ำตาแล้วก็เตรียมตัวเข้าเนี่ยท้องถิ่นน่าจะเปิดต่อไปนะครับบอกไว้เลยเข้าประตูบานนี้ บางทีมันแซงหน้าคนที่ผ่านภาคกแล้ว เยอะแยะไปนะครับเพราะมันตุ้มเดียวได้บรรจุเลย แล้วมันก็เป็นสัจธรรมอีกบางคนผ่านภาคก ถูกอีกคนผ่านตกภาคกแต่มาผ่านท้องถิ่นบรรจุแซงหน้า แล้วมันก็มีสัจธรรมอีกข้อหนึ่งบางคนผ่านภาคกแล้วนะครับบางคนผ่านภาคกภาคขอภาคคอท้องถิ่นรอขึ้นบัญชีแล้วเรียกไม่ถึงแต่อีกคนที่ตกตกพอมาสอบพวกองค์กรอิสระนะครับอย่างเช่นกกต อย่างเช่น อัยการสูงสุดอย่างเงี้ยเขาเปิดสอบภาคกของตัวเองก็ได้สอบภาคขอภาคขอบัญชีบรรจุก่อนไอ้สองคนนี้ นะคือวงการราชการเนี่ยประตูทางเข้ามีหลายทางครูผู้ช่วยมีภาคกมีภาคขอมีภาคคอของตัวเองนะครับแต่ผมจะบอกว่า ในระหว่างนั้นก็อย่าทิ้งกพกพข้อดีคือเปิดทุกปี นะครับอีพวกเนี้ยไม่แน่ใจสนามพวกเนี้ยไม่แน่ใจเปิดบ้างไม่เปิดบ้างท้องถิ่นก็นานๆเปิดทีถึงบอกว่าสนใจไว้สนามเนี้ยนานๆเปิดให้คุณสอบทีแต่กพมันเปิดทุกปี ถ้าปีนี้คุณตก ไม่เป็นไรร้องไห้ไปวันสองวันสามวันสี่วันเจ็ดวันพอแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้อกหักนะอกหักนี่ให้หนึ่งเดือนแต่ถ้าสอบตกเนี่ยอาทิตย์เดียวพอปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นมาใหม่ครับ เล็งประตูต่อไปถ้าตกอีกมึงเล็งประตูต่อไปอีกถ้ายังตกอีกกพแม่งเปิดทุกปีนี่คือข้อดีของกพสอบกพภาคกอีกรอบหนึ่งผมเชื่อว่าคุณผ่านนะครับรอบนี้มันอาจจะพลาดไปนิดๆหน่อยๆนะเรียนรู้จุดบกพร่อง ทำไมถึงแนะนำให้สอบภาคกผมจะบอกอย่างนี้หลังๆท้องถิ่นนะประตูบานที่สองเนาะท้องถิ่นเขาก็เหมือนจะมีนโยบายออกมาเดี๋ยวต้องดูความชัดเจนนะแต่เชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้คือเอ่อคนที่ผ่านมีภาคกกพอยู่แล้วอะครับ สามารถที่จะมาสอบภาคขอถ้าผ่านก็ไปภาคคอได้เลยแล้วก็บรรจุข้าราชการหรือว่าอีพวกองค์กรอื่นๆถ้ามีภาคกอมันเหมือนเป็นใบเบิกทางนะครับก็คือไปสอบภาคขอของเขาได้เลยบรรจุภาคคอแล้วก็เป็นข้าราชการ พูดง่ายๆเขามองว่าประตูเนี้ยของกพภาคกค่อนข้างมีมาตรฐานที่สูงกว่าสนามอื่นแต่ถ้าผ่านกท้องถิ่นถามว่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับกกพได้ไหมคำตอบคือไม่ได้กท้องถิ่นถ้าผ่านก็ได้แค่สายท้องถิ่นประตูนี้เท่านั้นกอื่นๆนะกอัยการกศาลยุติธรรมหรือว่ากครูผู้ช่วย ผ่านกนี้จะไปขอนี้จะไปขอนี้ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับก็อยู่แค่สายตัวเองข้อดีของคนที่ผ่านกกพนะครับก็คือคุณสามารถที่จะโยกไปสายโน้นสายนี้ได้หมด ไปสอบขอสายโน้นสายนี้ได้หมดนะครับแต่ถ้า โอเคมันดีจริงมันเหมือนรถเบนซ์นะฮะแต่ปีนี้เรายังไม่คู่ควรยังไม่ถูกหวยยังไม่มีรถเบนซ์เอ้ามึงก็ขับโตโยต้าไปก่อนมึงก็มาสายนี้ก็ได้นะครับเผลอๆได้บรรจุก่อนคนนี้อีกเนี่ยเป็นสัจธรรมของการสอบกพเพื่อนที่ผ่านภาคกไปก่อนบางทีไปรออยู่ภาคขออีกคนนี้ตกภาคกกพมาสอบท้องถิ่นพวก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 ได้บรรจุเป็นข้าราชการก่อนคนนี้บางคนตกไอ้นี่ร้องไห้ตกไอ้นี่ร้องไห้มาสมัครสอบไอ้นี่ปุ๊ปุ๊ปุ๊ได้บรรจุเป็นข้าราชการก่อน นะครับมีน้องคนหนึ่งถ้าน้องฟังอยู่น้องชื่อน้องส้มนะครับเดินมาหาพี่บ่อยเพราะทำงานใกล้กันสอบภาคกอัยการผ่านเป็นภาคกอัยการแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ แบบลดตำแหน่งอ่ะเออแบบแบบประมาณ ซี สอง อย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาสอบ ซี สาม ได้อย่างเงี้ยนะฮะภาคขอภาคคอก็ไปบรรจุ ซี สอง ถูกไหมแล้วสักพักหนึ่งเขาก็มีการสอบภายในเลื่อนระดับก็เลื่อนระดับสอบจนสุดท้ายก็ได้เป็น ซี สาม อ่ะ อย่างเงี้ยจังหวะชีวิตคนมันไม่แน่ไม่นอนนะครับเขาถึงบอกว่าหนังชีวิต หนังชีวิตให้ดูยาวๆหนังตลกให้ดูสั้นๆคือวันนี้คุณตกภาคกอจริง นะให้มองมันเป็นหนังชีวิตคือเฮ้ยในสัจธรรมบางคนเขามาสอบไอ้นี่ปื๊ดได้บรรจุก่อนนี่อีกหรือบางคนตกนี่ตกนี่มาสอบไอ้นี่ปุ๊บได้บรรจุก่อนนี่บางคนตกนี่ตกนี่ตกนี่นะครับมาสอบกพใหม่ สอบภาคขอใหม่บางทีได้บรรจุก่อนคนที่สอบกพผ่านแล้วขึ้นบัญชีภาคขอปีที่แล้วอีกเพราะข้าราชการมันอยู่ที่การเรียกมันอยู่ที่จังหวะด้วย นะครับ สัจธรรมมันเป็นอย่างนี้บางคนได้บรรจุข้าราชการแล้วอ่ะบรรจุก่อนไอคนนี้สอบมาสายนี้บรรจุทีหลัง อายุงานราชการผ่านไปสิบปีไอคนนี้อาจจะทำงานดีกว่าเข้าตาผู้ใหญ่กว่าก็ก็แซงหน้าไอคนที่สอบผ่านมาก่อนอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากในวงการ สอบรับราชการหรือแม้แต่รับราชการแล้วนะครับคนรับราชการมาก่อนบางทีรุ่นน้องก็แซงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นสรุปสิ่งเดียวที่ต้องทำคืออย่าตัดโอกาสตัวเองอย่าจมกับความเสียใจนานไปนะครับมันยังมีประตูอีกหลายบานผมวาดเป็นสามบานแต่จริงๆมันเยอะกว่านี้มากผมสรุปให้เห็นว่ามีสามช่องทางหลักนะครับอย่างที่หนึ่งนะฮะอย่างที่สองนี่คือหนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องทำนะทีนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่คุณต้องเลิกทำ นะครับเลิกโทษตัวเองนะผมจะบอกอย่างนี้เรา เราสอบตกนะ แต่เราเลิกโทษตัวเองนะ ทำไมต้องอย่าโทษตัวเองวะนะครับคือคือมึงผมผมพูดแบบพี่คนหนึ่งนะครับถ้าถ้าน้องฟังอยู่อายุน้อยกว่าผมนะถ้าถ้าใครฟังอยู่อายุมากกว่าผมก็คิดว่าเป็นเป็นพี่น้องกันนะผมพูดแบบพี่คนหนึ่งแล้วกัน มึงสอบตกนะฮะมึงสอบตก มึงไม่ได้ไปฆ่าใครตายเข้าใจไหมมึงสอบตกมึงไม่ได้ไปฆ่าใครตายมึงไม่ได้ไปข่มขืนใครมึงไม่ได้ไปโกงชาติมึงไม่ได้ไปทุจริตมึงแค่สอบตกมึงแค่ผิดหวังกับสิ่งที่มึงตั้งใจนะครับไอ้การโทษตัวเองเนี่ยมันควรจะใช้ในเรื่องของศีลธรรมคือมึงไปไปไปฆ่าไปแกล้งใครแล้วสำนึกผิดโทษตัวเองที่กูทำบาปอะไรแบบเนี้ยแต่มึงสอบตกมึงพยายามแล้วแล้วมึงสอบตกมึงจะโทษตัวเองทำหอกอะไรมึงไม่ได้ทำอะไรบาปเข้าใจไหมมึงเลิกโทษตัวเองนะฮะก็แค่ตั้งเป้า อย่าใช้คำว่าผิดหวังด้วยคือตัดคำนี้ออกจากหัวสมองเลยนะครับโทษตัวเองตัดทิ้งมึงไม่ได้ทำอะไรผิดมันไม่ได้เรื่องบาปมันไม่ใช่ผิดศีลธรรมนะครับผิดหวังไม่ใช่คุณไม่ได้ผิดหวังมนุษย์เรามันต้องมีความหวังอยู่แล้วนะครับเราตั้งเป้าแล้วมันยังไม่ถึงเป้าเออมองอย่างนี้เราถ้าเราไปมองว่าเราผิดหวังแม่งเสียใจ ถูกไหม เราก็ต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเหรอมนุษย์เรามันก็ต้องหวังแล้วก็ผิดหวังเป็นเรื่องที่ทุกทุกคนจะต้องเจออยู่แล้วถูกป่ะ เฮ้ยมองว่ากูไม่ได้ทำผิดกูกูไม่ผิดเพราะกูไม่ผิดกูไม่โทษตัวเองเว้ยกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรผิด กูไม่ได้ผิดหวังไอสัตว์กูตั้งเป้ามนุษย์เรามันก็ต้องตั้งเป้าถูกไหมพอตั้งเป้าแล้วยังทำไม่ถึงเป้าไม่เป็นไรนะครับ ลุกขึ้นมาใหม่นะหนึ่งสิ่งที่ต้องทำปาดน้ำตาลุกขึ้นมาสู้ใหม่แล้วก็หนึ่งสิ่งที่ต้องเลิกเลิกโทษตัวเองเลิกคิดว่ามันคือความผิดหวังนะครับเนี่ยคือหนึ่งสิ่งที่ต้องทำและหนึ่งสิ่งที่ต้องเลิกทำนะครับยังมีโอกาสอีกเยอะนี่โอ้เนี่ยอย่างน้อยๆมีสามหนทางแล้วนะครับคุณพลาดตรงนี้ไม่เป็นไรหนึ่ง สองยังมีและอีเนี้ยอีอันเนี้ยที่คุณพลาดทุกปีมันเปิดเอาใหม่ นะครับโอเคไปแล้วบายบายขอให้ทุกคนเลิกโทษตัวเองมีความหวังในชีวิตนะครับแล้วเรามาลุยไปด้วยกันในเพจนี้เนี่ยแหละ